พ่อจิ้วไล่
เนี่ยขอบ จึงหัวแน่หัวแน่นอนตัวทุกโอ้ย ไปหาได้ไหม
ไปก่อน
โอ้ย
อืมเอง อืมเชง เองไก่เองอ้วง เสียง ต่อ อุยเสียงต่ออุย เหมียวเหมียวเพียงเหมียว จิ้วเหมียวจิ้ว ใจ เก่ง อ้วหมูอ้ายอ้ว อ้วอ้วปุก ปุกจุย เหล่งห้อยเล่ง นี่เหล่งนี่ หู ที่ กาว เกาแก แกไหล แซ แซอี สื่อ เงียบ จิ้งเออชื่อจิงกวงอุยอ่า อ่าอ่า
เสียงจ่าย อึ้งเซ็งเอ็งอวง เสียงต่ออุย เหมียวจิ้ว ใจเก่ง อ้วปุกจุย เหล่งนี่อู่ฮี่เก่าแก่ไหล แซ่อี่สื่อเงียบ จิงกวงหุยซีกัว อึ่งเหมียวเล่งสี สีกัวอึ่งเหมียวเล่งสี
อืม อืม อืม
สีกัวอึ่งเหมียวเล่งสี
อืม แต่เซ็งเซ็ง
อึ้งเซ็ง
อืม
อึ่งเหมียวเล่ง
เล่งเซ็ง
เซ็งอึ่งเหมียวเล่งเซ็ง
อืม
ต่อ
ฮ่าฮ่า
อ้วหมูอ้ายอ้วอ้วปุกอ้วปุกจุย
อ้วปุกจุย ครับ
อืม
ฮ่าฮ่าอ้วปุกจุย
อืม
เซ็งจุย
ขอขอพร ขอพร พร รับไปอืม ขอ ขอโชคชัย ชัย โชคมา ขอ ลาภ ลาภ อืม มาก มา ขอ อืม อืม สุราอืม สุราอืม ร่ำ อืมสุราเร่ง ไว
เจริญพร ขอพรพรรับไป ขอโชคชัยชัยโชคมา ขอลาภลาภมากมา ขอสุราสุราเร่งไว
อืม อ๋อ ปิดก็ปิด บ่พอเพียง
เลียบเซียงหูเซียยังตีเกี้ยเล้งโกยยังเล้งหูจูลือกากับใจเซียงอยู่ไล่หูกวบปูตีเงกเอียงหูกวบบ่อเพียงหูเล้งเหลียบเซียงหูเซียยังตีเกี้ยเล้งโกยยังเล้งหูจูลือกากับใจเซียงอยู่ไล่หูกวบปูตีเงกเอียงหูกวบบ่อเพียงหูเล้งเหลียบเซียงหูเซียยังตีเกี้ยเล้งโกยยังเล้งหูจูลือกากับใจเซียงอยู่ไล่หูกวบปูตีเงกเอียง หูเซียยังตีเกี้ยเล้งโกยยังเล้งหูจูลือกะกับใจเซียงอยู่ไล่หูกวบปูตีเงกเอียงหูกวบบ่อเพียงหูเล้งเหลียงเซียงหูเซียยังตีเกี้ยเล้งโกยยังเล้งหูจูลือกะกับใจเซียงอยู่ไล่หูกวบปูตีเงกเอียง
อ๋อ อืม
เสียงใจ
อ่าฮะ หิว ถอยถอย
ถ้วยเก่งถ้วยเก่ง
อืม
ถวาย
คิวถ้วยแกง
อืม ช่วยเก่ง อืม
แทนชัย อาจารย์ก็ให้ถวายเหล้าแทนแต่แทนแทนชัยแทน
อืม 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 เยี่ย
เยียงถูกต้อง
อืม
เนี่ยเมื่อกี้นี่ของผมนี่เขียวเจ้าออกมาอะไรไหม
เมื่อกี้ ใช่เมื่อกี้ผมให้ฝากให้เอาไปให้แล้ว
จำอะไรไหม
เขียนไม่ได้ละเขียนเสร็จให้แล้วครับ
ฮะสวรรค์ชัย
เมื่อกี้เขียนให้แล้วครับนะครับ
เอาไว้ตั้งไว้เดียวเอาไว้
อ่าฮะ ตรงตรงไทย
ภาษาไทยภาษาจีนครับ
ไทย
เอาภาษาจีนก็ได้ค่ะ
ตัง ตังตังใช่ตัง ให้ตังให้
อืม อืม
อึ้ง ไต หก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 ลงไปหกหก
อืม
อยู่ อยู่เยียง
อืม
ตักตัก
ตั้งให้หึงไตหกอยู่เอียง
อืม
ปัก แทะตักแทะ นำ ชัว
อืม
ซิว ซิวเล่นกันอยู่ซิว ปักอ่ะ
อืม
ปี้ซิวปี้ เชียง
อืม
เชียงปี้ปี้ จึงจะจึงจึง เซงจึงเซง
อืม
หก
อืม
อยู่ ตัง ให้ ไต
อืม
สูงอ่ะ
อืม
สูง พงผงเจียวพง ซิว ปี้ นำ ซัวเชียง
อืม
แกแก่พงผงเจียวพง
อืม
เมงกับเขาเจียว เฮงกอเฮง เฮงกอ หอหอฮี่หอ
อืม
จกหอจก หก สี สี่งวง หัวงงให้หัวหัวเซ็ง
อืม อืม อืม
ต้องถามต่อใช่ไหมคะ
เข่ง เมียงเมียงเมียง เตียงหกจุงเตียง ตรงเตียงตรง หงจ่อจุง กีหวยกีหงกี ไล่ ตามกีตามไปตาม ตามเกาะ
อืม
ซื้อ หกซื่อหก ซุงชื่อซุงของว่าซุงซุง
อืม อืม
ซุงซุง พง
สุงพง อืม สุงพง อืม อืม
ปักแทะหน่ำซัวสิวปีเชียง จึงเซ็งหกอยู่ตังให้ตัว
อืม
ตังให้ไต ซุงพงสิวปี
อืม
สิวปี้ซุงพงสิวปี้หน่ำซัวเชียง พงเมงเฮงกอห่อจกหก สี่ง่วงอัวเซงเข่งเหมียงเมียงเตียงตรงหงกีไหลตำเกาะ สื่อหกสุงพงลักยิกเทียมสี่กวางตังปักจึงซุ่งพงสีเตียงสื่อ
อืม
เข้าใจไหมครับ
ไม่เข้าใจ
เปรียบเช่นเดียวกัน
อืม อืม
หก หกวาสนาบุญวาสนาเหรอหกบุญวาสนาก็เช่นเช่นเดียว ตังให้หึงไต่หกอยู่เยี่ยง ทะเล
ทะเล บูรพา ทะเลบูรพา แสนแสน แสนยิ่ง ใหญ่ อืม โชคชัย โชคชัย เสมือน
ทะเลบูรพกชัยเสมือนปักแทะหน่ำซัว สิวปี้เชียง
อืม
หวีเชีย
สิวปีเชียง
อืม อืม
ยังไง
อืม
ยังไงต่อ
อาจารย์ไปให้ไปให้
ผู้ผู้ ผู้ ทัก ผู้
ทักษิณ
ทักษิณผู้ทักษิณ ใน ใน เมือง จีนอืม อืม
ยาว
ยาว ยาวดุจ อายุไข อืม
ภูทักษิณในเมืองจีนยาวดุจอายุขัย จึงเซ็งหกอยู่ตังให้ ตั๋ว
อืม
ตังให้ไต
อืม อืม โชค สิทธิ์ จึงอืมโชคสิทธิ์จึง อืม อืม
เอาแล้วเว้ย
อืม
เอาไงชุน
บุรพา อัน ยิ่งใหญ่
โชคสิทธิ์จึงดั่งทะเลบูรพาอันยิ่งใหญ่ ซุงพงสิวปี้หนำสัวเชียง
อืม อายุ ไข ของ สุงพง อืมของสุงพง อืม ดัง อืม อืม ภู
อายุ
ทักษิณ ยืนยาว
ยืนยาว
อืม
ภูเขา
อายุขัยของซุงพงดั่งภูทักษิณยืนยาว ฮงเมงเฮงกอห่อจกหก
นก
เผิง
เผิง นกเผิง ร้อง ก้อง กังวานอืม ประธาน อืม พร อืม
นกเผิงร้องก้องกังวานประทานพรสีงวงอัวเซงเข่งเหมียงเมียง
อืม หมาย สิทธิ์ ข้า พา แรงพระพา เรื่อง เรื่อง รอง
อายุขัยของสุงพงดังภูทักษิณยืนยาว นกเผิงร้องก้องกังวานประทานพร หมายสิทธิ์ข้าพาเรืองรอง
หืม
บอกว่าไง
พอง
อายุไข เจ๋งคุ้มครอง
ห่วง หาว
เขา
หืม
ทางทักษิณ
หมายสิทธิ์ข้าพาเรืองรองผ่องห้วงหาว เตียงตังหงจีเตียงตงหงจีไหลตำเกาะ
หืม พระ บ้า ใบ หืม ได้ ได้ไหมครับ ได้ไหมครับมามา มาจีตำ หืม ตาม ครั้ง คราว
พระบ้าใบ้มาจีตรามาจีตำตามครั้งคราว ซื่อหก สุ่งพง ลักยิกเทียม
หืม หืม ให้ พร สิทธิ์ สุงพงหืม แพรวหืม พราวพราวพราว พราว แพรว ทีเดียว เพลิดเพลิด พรก็
เจริญพร ทะเลบูรพาแสนยิ่งใหญ่โชคชัยเสมือน ภูทักษิณในเมืองจีนยาวดุจอายุไข โชคสิทธิ์จึงดั่งทะเลบูรพาอันยิ่งใหญ่ อายุไขของสุงพงดังภูทักษิณยืนยาว นกเผิงร้องก้องกังวานประทานพร หมายสิทธิ์ข้าพาเรืองรองผ่องห้วงหาว พระบ้าใบ้มาจีตำตามครั้งคราว ให้พรสิทธิ์สุงพงกล่าวแพรวเพลิดพร
ก็เมงฮู หืม เข้าใจ
เข้าใจนี่ไหม
เพราะฉะนั้น ไม่ไม่ต้องไม่ต้องขอ อื่น ใด อีกแล้ว ก็
เพราะฉะนั้นไม่ต้องขออื่นใดอีกแล้ว
เมงฮู
เข้าใจไหมครับ
อ่า
มาไทยผม